Hi ทุกคนวันนี้เราก็จะไปเรียนเต้นรำจีนโบราณนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มวันด้วยการปูเตียงค่ะทำให้มันสวยงาม กลับมาแล้วจะได้น่านอนเหมือนเดิม ก่อนจะไปแปรงฟันเราก็จะดื่มน้ำอุณหภูมิห้องสักแก้วหนึ่งนะคะ เพื่อระบบการย่อยที่ดีทำไมเหรอ <laughs> จำไม่ได้ เราจะไม่พูดเยอะให้มากความ ว้าว วันนี้ไม่มีคนเลย มีแค่เราคนเดียว เดี๋ยววันนี้เราจะวอร์มด้วยการวิ่งนะคะ ไม่อยากออกกำลังกายหนัก เพราะเดี๋ยวจะไปเต้นต่อ เดี๋ยวจะปวดแข้งปวดขาเอา ออกกำลังกายเสร็จแล้วก็มาชงเวย์โปรตีนกินนะคะ มุกกินได้ประมาณเดือนกว่าแล้ว ตอนนี้น้ำหนักมุกก็ได้เพิ่มขึ้นมาสองโล แต่รู้สึกว่ากล้ามเนื้อมันชัดขึ้น
ตอนนี้คือแบบไม่มีเวลากินข้าวเลย ต้องรีบรีบแล้ว
ตอนนี้เราก็อยู่บน บี ที เอส แล้วนะคะ เราก็ได้ข้าวปั้นมาลองท้อง เพราะความ introvert ของเราเราก็ได้จ้างครูมาสอนแบบส่วนตัวนะคะ เขาก็จะจัดการเช่าสตูดิโอให้เรา
outfit ของเราในวันนี้เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นถุงเท้า จะได้เต้นสะดวกเนาะ ฟึบเลิศอะได้ครูเป็นคนจีนด้วย
ที่นี่เขาก็จะมีกระโปรงแล้วก็พัดให้ยืมนะคะ
Ready?
You thank you.
ไม่น่ารอดจ้า
Bad woman. It's like bad big
Okay.
in and the feel is very important. Okay? Go. Go. One.
นี่แหละตัวตนที่แท้จริงของฉันที่ไม่มีใครรู้ คุณครูก็ไม่รู้จะอึ้งกับอะไรก่อน ขำไม่หยุดเลย See you tomorrow ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปหาอะไรทานนะคะ หิวมาก Hi ทุกคน ตอนนี้เราก็หนีมาเข้ามุมนะคะ หนีมาเข้าแบบมุมเลยแบบ introvert เวอร์
แล้วเราก็ได้สั่งเป็นมัทฉะลาเต้นมอัลมอนด์มานะคะ อืมเลิศอยู่นะ
มัทฉะลาเต้นมอัลมอนด์ตลอดไปค่ะ เอาตอนนี้เราก็ได้สั่งเป็นขนมปังบรูสเกต้ามานะคะ กับแฮมแล้วก็เออนั่นแหละมาชิมกันดูนะคะโอ้ยฝากคือแบบฉันจะตั้งกล้องยังไงก่อน เออ หาทำเราคือดื่มมัทฉะปากเขียวไปหมดแล้วค่ะ ก็ว่าอยู่ทำไมพนักงานมองแปลกๆ นึกว่าเขามองว่าสวยแต่จริงๆแล้วสกปรกดีๆนี่เอง ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปขึ้น บี ที เอส ไปเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ เพื่อที่จะไปเชื่อมเล็บที่มันหักไป และนี้นะคะก็จะเป็นมื้อเย็นของเรา ได้กินโจ๊กเซเว่นนะคะ เพราะแบบมันแบบไม่มีอารมณ์ที่จะไปซื้ออะไรแล้ว ก็คือซื้อมาตุนไว้ตั้งแต่เมื่อวันก่อน สภาพตอนนี้คือแบบป่วยมากปวดหัวเจ็บคอเวอร์ ตอนนี้เราก็จิบชานะคะไงมุกขอตัวไปพักก่อนนะคะ บ๊ายบาย